พี่เมจิกครับ
ค่ะ
พี่เมจิกว่าเบิ้มกับจอร์ดใครหล่อกว่ากัน
หมอคิดถึงเบิ้มจังเลย
เมื่อกี้บอสยิง
เบิ้มหล่อกว่า
เมจิกเบิ้มเจ็บตรงนี้จังเลยอ้อยอ้อย
มาเบิ้มเจ็บตรงไหนเบิ้มเจ็บตรงไหนเบิ้มเจ็บตรงไหน
พี่เมจิกมาเอาปืนยิงให้เบิ้มหน่อยอ้อยพี่เมจิกครับ
<laughs>
โอ้ยมันเจ็บไปทั้งหัวใจ
เบิ้มเจ็บตรงไหนเบิ้มเจ็บตรงไหนเบิ้มเจ็บตรงไหน
ตรงนี้ นี่ปืนฮิวอยู่นี่
ไอ้จอบกูสงสารมึงว่ะเขาเมินมึงแบบ
เมจิกโอ้ย
แค่มองตรงประตูก็ได้พี่โจ
ระหว่างพี่เมจิกับเบิ้มจอนเลือกใคร
การเลือก
คิดดีๆนะมึง
โอ้พี่โจถามคำถามแบบนี้เหมือนฆ่าจอยเลยอ่ะ
เอ้าพี่ก็แค่ถามดู
โอ้ยกูรู้แล้วว่ามึงลังเลว่าพวกมึงไม่มีความจริงใจให้พี่เมจิกพี่โจลองถามเบิ้มดิพี่โจลองถามเบิ้มดิ
ใช่อ่ะ
ระหว่างพี่กับจอร์จเบิ้มเลือกใคร
เลือกพี่โจอยู่แล้ว
จอร์จดู
ก็เรียกทั้งคู่ไงก็ดีทั้งคู่เลยก็เรียกทั้งคู่ไง
จอร์จลัง
เรา
แป้ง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 
ลองตายพร้อมกันเราชุบตัวเองได้ไหมอะพี่โจ
แพงแพงแพง
ได้ได้นะได้นะ
ตายพร้อมกันนะได้เหรอ
ได้นะ
ได้อะไรเหรอมันก็ตายมันก็หมดตี้สิพี่
ไม่รู้ หมดเลยเหรอ
บ้านแม่มดยังอยู่ไหมอะ
ยังอยู่มันหลังอ่ะจะอยู่ตัวหนึ่งจะอยู่ตัวหนึ่งไอ้บ้าม
จอด จอด จอดไปดิเดี๋ยวเบิ้มค้ำให้จอดเชื่อมือเราสิเพื่อนรักไปดิ
อะ ไม่มีปืนจ้าจ้ะเอาปืนจ้ามาก็บอก
โอ้เรียบร้อย
พี่เมจิ
อุ้ยกด skill ไม่ทัน
พี่เมจิ
ยิงให้ไปซุป
ไอ้บ้าไม่มาไปจูบว่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่เอาจอดไม่ชุบอ่ะ
มันมีคนกำลังขึ้นมาอีกคนนึงวิ่งมาจอร์จโอ้สามตัวเลยจอร์จซ้ายขวามีหมดเลยจอร์จ
ทุกคนปัดโจอยู่บนต้นไม้
ขึ้นบ้านสองชั้นเลยจอร์จขึ้นบ้านสองชั้นเลยจอร์จ
พี่โจไปทำอะไรอยู่บนต้นไม้อะ
ไม่ทำอะไรเลย <laughs> นั่งเฉย
พี่โจ พี่โจ
โจขึ้นไปได้ไง
โอ้ จะก็ว่าอยู่พี่โจอยู่ไหน
ซุปตัวเองซุปตัวเองเร็ว้
โอ
ซุปตัวเองดิ พี่โจมันจะมาชาร์จเบิ้มแล้ว
ๆไม่เห็นเรา
<laughs>
โอ๊ยกด
โอ้
โอ้ยเบิ้มบักโอบักเบิ้มไม่ไหวจะแบบเบิ้มจริงอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่โจดูมาดิ
สกโอ้สามตัว อ้าว พี่โจ
อยู่บนต้นไม้
ใช่พี่โจอยู่บนต้นไม้จะก็ว่าพี่โจช่วยยิงอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อย่า
อ๋อกะจะรอโดดลงไปท่านดาวนี่ชุบตัวเองไม่ได้เลยนะตายเลยนะตายหมด
เอางี้ว่าถ้าเก็บหมดเก็บหมดได้เลย
ถ้าเก็บหมดจะให้พี่นาโทรไปบอกรัก
ไม่เป็นไรอ่ะบอกรักทุกเพื่อนอยู่แล้ว
ไปแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
แอบแซบมา2 ปีครึ่งแล้ว
ความหวังอยู่กับพี่โจแล้ว พี่เมจิกส่งเสียงเชียร์พี่โจหน่อยสิ
โอ้โจอ่ะโจสู้ตาย
อันแน่
โอ้เยอะมาก
เริ่มเกมใหม่ดีกว่า
โทษใครเกมนี้โทษใคร
ไอ้จอร์ดบอกเลย ไม่ทำเลยเลย
ใครพาโหลด
ต้นคนบนต้นไม้
ไอ้อยู่บนต้นไม้คิดว่าลิง
ก็ว่าอยู่ปกติต้องโบบาโบบาล้มหนึ่งล้มสองอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มา เอาใหม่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 พากันได้ บางทีอะ
พี่เมจิกครับ
ค่ะ
พี่เมจิกว่าเบิ้มกับจอร์ดใครหล่อกว่ากัน
หมอคิดถึงเบิ้มจังเลย
เมื่อกี้บอสยิง
เบิ่มหล่อกว่า ยอมตาย <laughs> ยอมโดนจอร์ดงอน
จอร์ดไม่เป็นไรนะจอร์ด
จอร์ดที่หนึ่งในใจ
เด็กใต้ก็อยู่หัวใจว่าจอร์ด
ได้เนี่ยแต่ครับพี่ว่าใจครับ แต่ไม่เป็นไรครับหัวใจจะเป็นไรตัว
มึงเนี่ย
หัวใจอยู่ในตัว หัวใจอยู่ข้างไหนจอร์ด
ข้างเบิ้ม
เฮ้ย
อ่ะเบิ้มไปไหนอ่ะเบิ้มไปไหนเบิ้ม
เสียงเบิ่มดีใจ
สงสัยกิน
เสียงเบิ่ม
อาหารมีพิษแน่ๆเลย
พี่จอร์ดช่วยด้วย
ทำไมอ่ะ
ช่วยบอมด้วยพี่เมจิกช่วยบอมด้วย
เบิ้มด่าเบิ้มด่าเบิ้มจ๋า
ถามกูทุกวันเลยนกเนี่ย
ถามว่าอะไรอ่ะ
เบิ้มคิดยังไงกับจอร์ด
อุ้ย
<laughs>
เบิ้มกับจอร์ดเป็นแฟนกันแหละ
ก็บอกไปที่ว่าคิดถึงจอจ๋าบอกไปเลย
เบิ้มชอบผู้หญิงอ่ะจอร์ดไปทำนมทำจิ๋มดิเบิ้มจะได้ชอบจอร์ด
เป็นแบบ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วด้วยพี่โจดูมันดิ
อันมันละ มีนมมาแต่อันเล็กนิดเดียวเอง
ทำนมใหญ่ๆบึ้มๆอ่ะเบิ้มชอบบึ้มๆอ่ะ
แล้วก็ดำด้วยอ่อนซอสอ่ะ
มึงจะสาธยายทำแปลอะไร
โอ้โห
เห็นภาพเลย
อ้าวก็เบิ้มถามอ่ะ
คนลุกเลย
มึงไม่ต้องถ่ายยาไปอีกอะจอร์ดมึงยังบอกไม่ละเอียดเลยนะเว้ยนี่มันพูดยังพูดไม่ละเอียดเลยเนี่ย
นมจอร์ดมีขนหรือเปล่า
มันจะมีขนรอบๆอย่างเส้นสองเส้นใช่ไหมจอร์ด
โอ้ยอ่อนซอสไม่มีว่ะ
เอาพี่โจรู้ได้ไงพี่โจเคยดูนมจอร์ดแล้วเหรอ
ดูแล้ววันนั้นดูแล้วพี่โจดูพี่โจจับด้วย
จับหน้ามึงอะ
ไปเดี๋ยวเบิ้มยิงให้พี่โจไปซุปตัวเองสิ
อ่ะมายืนด้วยกันแล้วกด skill มา
มาดิมาดิ
อย่าไปด้วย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 ไป
ไม่
มามา
ด้วยไปด้วย
มัน
มามามา
ไปด้วยไปด้วย
ต้อง เหลือคนหนึ่งด้วยนะ
เหลือจอร์จเหลือจอร์จแต่จอร์จไป
อ่ะเดี๋ยวยืน
ไม่ไม่
ตาย
ดูเดี๋ยว
มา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 
ยืนดู
พร้อมยังเอามาดิ โอ้
อ้าว
ย อีบ้าเอ้ย ช่วยด้วย
ทำไมเพิ่มทำเพิ่มทำน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
พี่โจไม่ยอมให้ช่วยพี่โจไม่ยอมให้ผมช่วยตัวเองอ่ะ
เริ่มยิงตัวเองไม่ได้เหรอ
เหลี่ยมเหลี่ยมตา พี่เมจิครับ
ครับ
พี่เมจิเบิ้มเจ็บตรงนี้จังเลยอ้อยอ้อย
มาเพิ่มเจ็บตรงไหนเพิ่มเจ็บตรงไหนเพิ่มเจ็บตรงไหน
พี่เมจิมาเอาปืนยิงให้เบิ้มหน่อยอ้อยพี่เมจิครับ
อ้าว
อยู่ไหน
พี่เมจิอยู่ในนี้อ้อยเบิ้มเจ็บตรงนี้อ้อยมันเจ็บไปทั้งหัวใจ
เพิ่มเจ็บตรงไหนเพิ่มเจ็บตรงไหนเพิ่มเจ็บตรงไหน
ตรงนี้นี่ปืนฮิวอยู่นี่
ไอ้จอร์ดกูสงสารมึงว่ะเขาเมินมึงแบบ
เมจิโอ้ยพี่เมจิ
เป็น
ยิงไปเลยหัวใจปิ้วปิ้ว
อ้อยอ้อย
แม่มองตรงประตูก็ได้พี่โจ
พี่เมจิคะพี่เมจิพี่เมจิเอาพลาสเตอร์มาแปะตรงนี้ให้เบิ้มหน่อย
ไหนครับ
ตรงหัวใจเนี่ยตรงหัวนมพอดีเลย
<laughs>
โอ๊ยอย่าจับตรงนั้นโอ๊ย
ทำไมเบิ้มไม่มีผมอ่ะ
โอ๊ย พี่เมจิพี่เมจิจับตรงนั้นทำไม ให้แปะตรงหัวนมไม่ได้ให้แปะตรงหัว
มือมันโดนเอง
หัวข้าว นี่แม่จริงมาเดี๋ยวไอ้จอร์จทำไม่ดีไม่ร้ายออกมา
จอมันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันยืนมองพี่เมจิกเปิดหัวนมออกมาแปะพลาสเตอร์มันน้ำลายไหลอะพี่โจ
ทุกคน
อยู่ตรงประตูอะ
ปล่อยเบิ้มพูดอะไรเนี่ยเบิ้มโคตรลามกเลยว่ะ อยากโดนจูบอยากโดนจูบ
ดูมันพูดดิ
โดนแน่มึง
น็อกสอง
ไม่ทันแบบ
นี่พี่เมจิกฟังเบิ้มนะพี่เมจิกรู้จักขี้โคลนตมที่แบบว่าอยู่ตามทุ่งนาปะ
อ่ะคนตรง
รู้จัก เรียกภาษาบ้านเบิ้มเขาเรียกว่าโบกควย
<laughs> อะไรนะ
โบกควย
บอกโอ้ย
ควย
บอกควายควาย
บ้านคอยเอิญควยแหม
บอกเลย
มันคือควาย
ที่มันมีเขาใช่ไหม
บ้านคอยเอิญควยควยหน่อยควยตู่โบกควย
มันคือควาย
พี่โจมันเถียงเบิ้มมา
ไม่ได้ยิน ไม่ชัดเมื่อกี้อะไรนะ
มันคือควายน้อย
มันคือควยหน่อย
มันคือควายน้อย
ควยหน่อยควยหน่อย
ควายที่มีเขาว่า
ควยกับมีเขามีคนหัวสลิงมา
โอ้ย
โอ้ย
คุยกับพี่เข้า
เอาใครรัดเป็นจิกร้านหรอไม่เป็นไร บักจอดมึงสิเถียงภาษาบ้านข่อยให้อย่างจอด
มันคือควายมันไม่ใช่ควายมันคือควาย
มันคือควยมันคือควยอีหลีโอ้ยควยตู้ควยไรควยไรสร้อยควยแน่ควยไร
ควายกับควายแล้วควายกับควาย
จอดลมเอาพี่เมจิกอยู่ไหนอะ
อ้าว ไม่ดีโดนยิง
อุ้ย
ปล่อยไหมพี่โจ
มีตัวนี่ว่า
เบิ้มบอกแล้วเบิ้มไม่อยากทิ้งไอ้จอร์ดมามันไว้ใจไม่ได้
ว้า ว้า ตาปา
ตายไปเลยไปเดี๋ยวมันชุบ
ไปตัวหลังไปตัวหลังช่วยได้ช่วยได้
ขอให้โชคดี
รีบ
โอ้ยวิ่งมั่วไปเลยเพิ่มมา
จอร์ดพูดกับคนที่ซุปจอร์ดมาอย่างนี้ได้ไง
ว่ะ ขอโทษครับ
นี่ไงนี่ไงมันโอ้
เดี๋ยวข้ามไม่ได้นะ
แตกหนึ่งพี่
ข้ามมาเดี๋ยวข้ามไม่ได้แต่
เอานี่ไงเพื่อนมัน เฮ้ยฝั่งตรงข้ามยิง
เฮ้ย
ดึงด้วยพี่เมจิก
อุ้ย
จ้าข้ามอ่ะเรียบร้อย จริงๆเบิ้มจะตามพี่โจไปเหมือนไอ้จอร์ดก็ได้แต่ว่าเบิ้มมาห่วงพี่เมจิกอยู่ ไอ้จอร์ดอะมันรีบไปเลยดูสิ
อะไรก็จะกระจายไฟเหมือนกัน
โอ้ยพี่โจเขาเก่งอยู่แล้วเขาไปคนเดียวได้อะมึงกลัวตายอะมึงทิ้งพี่เมจิกเลย จอร์ดรักเบิ้มเปล่าจอร์ดไปซูเบิ้มอ่ะ มึงขับไปไหนนะดูดินะ
ไอ้จอมมึงจะขับอย่างเดียวเลยไงมึงไม่ยิงหลังกันมาให้กูเลยไงจอร์ด
ตายมันตายพี่โจมันตายดูมันโดนล้อมแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่งไปโจไปโจอีกสองลงสองไปโจไปโจลงสองลงสามลงสาม
มันหลอกพี่โจ
โจตัวเดียวไปโจเดียวไปโจ
มันยิง มึงวิ่งมึงยิงอะไร
ก็มึงโอ้ยเปล่าเพิ่ม
ยิงก็ไม่โดนโอ้โหดู
หิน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 ฮ่าฮ่าฮ่า
ปล่อยให้พี่เมจิกตายแล้วมันก็มีความสุข
เสียมอ
ยอดไปเลยพี่โจน่ะสุดยอดไปเลย
อ้าว
ไปโหลนึง
จอร์จยิงกดไปเลยจอร์จยิงกดไปสิจอร์จ
เอาไปไว้ไว้ยิงขามันอยู่ยิงขามันอยู่ยิงขามันอยู่
ว้า
อ่าพี่โจเป็นไงเป็นไงเป็น
เรียบเลย
วว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยพี่โจ
ไง จมเบิ้มมาแล้วจม
น่ะสุดยอดไปเลยพี่โจอ่ะสุดยอดไปเลย
ดู damage จอก่อนนะพี่โจ
ดูดิขนาดตายช้า damage แค่1,000เดียวเองโหยกระจวกกระจวก